เขาชอบให้ผมลอกข้อสอบด้วยนะครับทุกคน คนนี้ชื่อว่ากามลวันนะครับกามลวันแท้เขาหรือว่าพลอยพลอยเป็นคนที่ที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าเป็นนิสัยที่เขาติ๊กไว้แบบมีเรียนเก่งนิสัยดีน่ารักสวยมีเงินครอบครัว support ทุกคนรักอะไรแบบนี้คือคนนี้คือตรงที่เขาบังคับกันไว้มากมากเลยเพราะว่าตรงทุกอย่างเขาชอบให้ผมลอกข้อสอบด้วยนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเขาให้ลอกข้อสอบมันแบบ เป็นยังไงแต่ว่าเป็นคำเตือนนะครับห้ามทำตามนะครับเพื่อนๆคือถ้าสมมติว่าคะแนนสอบเต็มสิบใช่ไหมครับผมสอบได้เขาสอบได้เก้าผมจะสอบได้แปดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพราะว่าผมก็ลอกเหมือนกับเขาทุกข้ออาจจะต่างกันที่ข้อเขียนหรือไม่ก็ ผมสายตาเหล่ หรืออะไรสักอย่างคะแนนจะไม่แบบว่าเก้าเก้าหรือว่าเป็นทริคอาจจะเป็นทริคก็ได้นะครับทุกคนแบบว่าเอ้ยถ้าให้ลอกให้เหมือนกันเยอะเดี๋ยวครูเขาจะสงสัยเพื่อนบ้านผมก็ดีทุกคนแหละไม่มีใครเคี้ยหรอกบ้าบอใครเคี้ยไม่มีคนต่อไปกันเลยดีกว่าครับคนนี้นะครับชื่อว่า เอากันนะครับตอนแรกเขาชื่อองุ่นนภัสสรนะครับองุ่นเป็นคนที่แบบ ชอบมาบ้านผมด้วยครับทุกคน หลายคนอาจจะไม่เห็นข้างหลังเลยตรงนี้นะครับเป็นน้ำหอมที่เขาซื้อให้ตอนที่วันเกิดนะครับ เขาแบบใจดีมากๆเลยแล้วก็แตงโมรวงองุ่นสามคนนี้ถ้าหัวเราะด้วยกันแบบ <laughs> บ้านแตกหัวเราะแบบว้าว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 แบบนี้เลยแล้วสมมติว่าคนเดินไปใช่ไหมก็ต้องหันมาดูแบบ เสียงเหี้ยอะไรวะอะไรแบบเนี้ยแบบว่าเป็นคนที่ตลกก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขกับเพื่อนคนนี้เราเคยมีประสบการณ์ที่เหี้ยๆสำหรับฝันเรื่องเหี้ยๆด้วยนะครับแต่ว่าเราก็เล่าออกสื่อไม่ได้นะ นั่นแหละก็อยากอยากจะบอกว่า เวลาจะมาบ้านผมอ่ะให้นัดมาก่อนไม่รู้ว่าเวลาเพื่อนมาใช่ไหมมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านหรือไม่ก็แบบรออยู่หน้าบ้านแล้วแล้วทั้งที่ผมแบบยังไม่ตื่นเลยสุดท้ายในนะครับนายเป็นคนที่นิสัยดี คนนี้อีกคนนึงที่ชอบพาผมไปห้องน้ำนะแบบว่าสมมติว่ามีคำถามที่ว่านั่งเรียนกับใครแล้วแบบว่าเหี้ยคนนี้เลยสำหรับผมเวลานั่งใช่ไหมนั่งอยู่ด้านหลังเวลาห้องสอบคณิตอะแล้วแบบ <laughs> ถ้าสมมติว่า <laughs> ครูสอนใช่ไหมเราก็ไม่ถ่ายสตอรี่ไม่เล่นไม่ทำการบ้านก็นอนมีอยู่แค่นี้แบบน้อยก็กินด้วยทุกคน อยู่หลังเพื่อนแล้วตอนเข้าใช่ไหม เข้าแบบหลังหลังหลังสุดๆเลยอะแต่ว่าเวลาออกก็คือออกคนได้เพราะว่าอยู่ข้างประตูไงคือแบบว่าไปถึงแล้วก็ออกได้เลยแต่เขาว่าพื้อไหมว่าเวลากินเหล้าใช่ไหมแบบว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกอะไรแบบนี้หยุดไม่ได้ถ้าสมมติว่า หยุดแล้วแบบมันขาดตอนแบบแบบ <laughs> เสีย feel อะไรแบบนี้ถ้าไม่เมาก็คือไม่กลับบ้านก็คือให้นอนเท่ไปเลยอ่ะทุกคนแบบว่ามีแฟนนะครับทุกคนชื่อแฟนตัวย่อของเขาชื่อปอซอนะครับชื่อผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมชื่อดังนะครับที่ผมชอบกินนะครับโลโก้เขาจะเป็นสีแดงขาวน้ำเงินนะครับเขาตอนที่วันเกิดผมใช่ไหมครับเขาแบบมาใส่รองเท้าผมแล้วเขาก็บอกว่า รองเท้าของเขาแล้วเขาไม่ได้ใส่รองเท้ามานะครับทุกคนแล้วแบบว่าว่าคล่องนี่ทุกคนแบบว่าเชือนอ่ะเวลาเมาแล้ว หลอกเหล็กเชือนคล่องแทบไม่หมดนี่ <laughs> สมมติว่าอยากจีบก็จีบเขาได้เลยนะครับเขา พร้อมที่จะคุยเยอะเพราะว่าคนนี้เขาคุยเยอะอยู่แล้วแบบว่าเป็นถ้าไม่คุยเยอะก็ไม่ใช่น้องไนท์นะครับคนนี้นะครับชื่อว่าลิงลิงเป็นเพื่อนที่รวยนะครับทุกคนเขารวยมากๆเขามีตังค์ในบัญชีประมาณสี่แสนบาทคนที่แบบว่ารวยมากๆเลย ตลกหน้านิ่งแต่ว่าคนนี้ถ้าสมมติว่าทุกคนเอาแคปรูปเขาไปอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบ เขาจะไม่แบบว่าซีเรียสแบบไอ้เหี้ยรูปหลุดเขาจะแบบว่าเฉยๆแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ซีเรียสรูปหลุดเลยผมก็งงเหมือนกันว่า อะไรนิสัยดีนะครับ นิสัยที่แบบคนอื่นมองมองเขาก็แบบอาจจะเป็นคนหยิ่งครั้งหนึ่งนะครับทุกคนตอนที่ผมอยู่มหนึ่ง ผมไม่สนิทกับเขาเพราะว่าเราอยู่คนละแบบ safe zone กันเลยผมอยู่ห้องอยู่ห้องแบบล่างๆแล้วเขาอยู่ห้องแบบบนๆอ่ะแล้วก็คือไม่เคยคุยกันเลยไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าตอนมสองอ่ะก็คือเขาอะได้มาอยู่ห้องล่างๆใช่ไหมแล้วผมก็ได้ไปอยู่ห้องบนๆแต่ว่าผมก็พยายามที่อยากจะคุยกับเขานะครับแต่ว่าตอนนั้นคือเขาสนิทกับเพื่อนผมแล้วไงผมก็เลยแบบว่าเอออยากจะไปถามเกี่ยวกับวงที่เราติ่งเหมือนกันก็คือวง บี เอ็น เค นะครับผมก็ไปถามคำถามถ้าจำไม่ผิดก็ถามเขาว่า ไข่มุกจิ้นกับใครมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วเขาก็ด่าผมทุกคน หลังจากนั้นผมคิดว่าเขาเป็นคนหยิ่งผมก็เลยไม่คุยกับเขาเลยจนมาทั้งมก็ได้มีห้องเดียวกันช่วงแรกๆก็หาคิดไว้แหละว่าเขาเขาน่าจะหยิ่งแล้วก็พอเออเออเริ่มได้คุยกันเขาอะสนิทกับกับแบมอะแบมก็คือสนิทกันก่อนอยู่หน้านั้นแล้วเพราะเขาอยู่มหนึ่งห้องเดียวกันใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าแบมก็คือเป็นเพื่อนสนิทของเราตั้งแต่ตอนที่เราอยู่มสองแล้วทีนี้พอแบบมันอยู่ด้วยกันสองคนแล้วเราไปเป็นคนที่สามอะมันก็จะแบบจะลิงก์กันเข้าแบบเออจะแบบจะเข้าใจกันอะสามคนว่าสาวๆคนไหนที่สนใจเขานะครับก็ไปจีบเขาได้แต่ว่า เขามีเมียแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกการแอบแซบเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคนอยากให้ไปแอบแซบกับเพื่อนคนนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มรีวิวเพื่อนผู้หญิงนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมผมพูดขัดๆเขินเพิ่งตั้งกล้องแบบจริงๆครั้งแรกนะครับทุกคนแล้วถ้าสมมติว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปผมขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ